เด็กไทยพ่อแม่ ครูโรงเรียนทุกคนที่เกี่ยวข้องฟังการสำรวจนี้ดีๆนะครับ ผลสำรวจของกรมสุขภาพจิตเกี่ยวกับเด็กไทยในยุคปัจจุบันเป็นอะไรที่ช็อกมากๆทุกคน เขาบอกว่าร้อยละ ยี่สิบแปด มีภาวะเครียดสูง แต่ที่ช็อกมากๆคือร้อยละ สามสิบสอง มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้า แกร้อยละ สามสิบสอง เลยนะเว้ย คือแบบ สาม คนดึงมา หนึ่ง คนเลยนะ แต่ที่พีคที่สุดคือร้อยละ ยี่สิบสอง มีความเสี่ยงที่จะคอตอตอทุกคนอันนี้คือออกโดยกรมสุขภาพจิตเลยนะ คือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าเลยเหรอ คือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงที่จะคอตอตอเลยเหรอ คือตอนนี้ ครูโรงเรียนกระทรวงต้องเลิกทดสอบสัปดาห์หนึ่งเป็นสิบสิบอย่าง การบ้านสัปดาห์หนึ่งเป็นสิบสิบเรื่อง และต้องพักหรือเบาบางกับความเคร่งครัดกับเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ได้มีความสละสำคัญ แล้วมองเด็กอะมองไปถึงหัวใจเลย เพราะนักเรียนไทยณตอนนี้มันไม่ไหวแล้วจริงๆ ทั้งเรื่องของความรู้สึกแล้วก็เนี่ยคือประเมินออกมาเป็นหลักของสถิติให้เห็นชัดเจน